पैसे का हिसाब नहीं है, मेरी बंदी का जवाब नहीं है।
สวัสดีครับเพื่อนๆก็สำหรับวันนี้นะครับ โอ้โหเป็นยังไงครับเนี่ยนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยนะครับก็คือมะขวิดนะครับโอ้โหต้องบอกว่าวันนี้นะครับผมจะมาแชร์สูตรนะครับ วิธีทำนะครับ หัวเชื้อมะขวิดนะครับ อย่างง่ายสไตล์สุดปังนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะทำตามได้เลยนะครับผม ส่วนผสมนี่ก็มีไม่เยอะนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องบอกว่า ผมเนี่ยได้มาด้วยความบังเอิญนะครับเพราะว่า เดินเดินอยู่ดีๆนะครับผ่านร้านขายของชำนะครับก็มีมะขวิดมาวางขายซะงั้นนะครับก็ ไม่รอช้าแล้วครับต้องจัดแล้วครับถ้าเกิด มาส่งให้ถึงที่ขนาดนี้นะครับผมก็โอเคครับเดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันนะครับว่า ส่วนผสมหรือว่า อุปกรณ์ที่ต้องใช้เนี่ยสำหรับทำหัวเชื้อมะขวิดนะครับมีอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆสำหรับส่วนผสมที่ใช้ทำหัวเชื้อมะขวิดนะครับเพื่อนๆก็สไตล์ผมแล้วเนี่ยผมชอบอะไรที่มันง่ายๆนะครับ <laughs> โอเคนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับก็เริ่มจากแน่นอนครับต้องมีมะขวิดนะครับเป็นมะขวิดสุกนะครับผมนะครับ นี่นะครับมะขวิดสุกก็ถ้าเขาสุกแก่แล้วเนี่ยก็จะเป็นออกสีดำๆนะครับอย่างนี้ดำๆน้ำตาลอย่างนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับผมนะครับ ก็น้ำหนักโดยรวมประมาณที่ผมกะคร่าวๆนะครับผมไม่ได้ชั่งกิโลนะครับผมคิดว่าน่าจะหนักประมาณสัก2 กิโลนะครับแต่จริงๆมี มะขวิดเนี่ย มากกว่าที่โชว์ให้เพื่อนๆเห็นนะครับผมวางไว้ข้างล่างนะครับก็เอามาวางโชว์แค่บางส่วนนะครับแต่ว่าน้ำหนักคร่าวๆเนี่ยผมประมาณแล้วน่าจะ2 กิโลได้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น รำครับเพื่อนๆนะครับก็จะเป็นรำละเอียดนะครับรำละเอียดเนี่ยเพื่อนๆจะใช้เป็นรำคั่วหรือรำสดรำละเอียดอะไรก็ได้ทั้งหมดนะครับขอให้เป็นรำนะครับผมนะครับก็สำหรับรำนะครับผมใช้5กิโลนะครับเพื่อนๆนะครับต่อมะขวิด2กิโลนะครับ ก็อันนี้คือส่วนผสมหลักนะครับทั้ง2อย่างนะครับ แล้วก็ อย่างสุดท้ายครับเพื่อนๆหมดแล้วครับผมใช้แค่3อย่างนะครับก็คือกากน้ำตาลนะครับ ช่วยในการย่อยสลายนะครับแล้วก็ป้องกันการเน่าเสียหรือว่าเชื้อราขึ้นนะครับก็ตัวนี้ผมจะเติมเข้าไปเนี่ยก็คือกะพอประมาณนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวผมต้องเอามาอธิบายต่อนะครับว่าทำไมผมถึงใช้แค่นี้นะครับในส่วนของส่วนผสมนะครับมีแค่3อย่างนะครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆนะครับก็สำหรับส่วนผสมนะครับที่บอกเพื่อนๆไปเมื่อกี้นะครับก็คือผมใช้ส่วนผสมแค่3อย่างนะครับก็จะมีมะขวิด2กิโลนะครับมีรำอีก5กิโลนะครับแล้วก็มีกากน้ำตาลนะครับคราวนี้เนี่ยในส่วนของตัวหัวเชื้อเนี่ยผมจะเน้นเฉพาะ มะขวิดเป็นหลักนะครับ เน้นหัวเชื้อมะขวิดเป็นหลักนะครับส่วนประกอบอื่นๆอย่างเช่น กากมะพร้าวนะครับหรือว่าเป็นขนมปังอย่างนี้นะครับหรือเป็นพวกแยมโลพวกนี้นะครับ ผมจะมีผสมอยู่ในเหยื่อที่เป็นเหยื่อสำเร็จอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวหยิบให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมจะมีเหยื่อผสมนะครับ สไตล์สุดปังนะครับนี่นะครับนี่เป็นเหยื่อผสมนะครับผมก็หมักทิ้งไว้นะครับเตรียมที่จะเอาไป ตกปลานะครับผมก็ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับจริงๆผสมเสร็จก็ตกเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะหมักทิ้งไว้ก็ได้นะครับแล้วก็เหยื่อชุดนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยจะใช้คู่กับตัวหัวเชื้อมะขวิดก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้แค่เหยื่อชุดนี้ก็ได้นะครับก็สำหรับเหยื่อชุดนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งนะครับ แจกสูตรอีกนะครับเพื่อนๆนะครับกดติดตามไปเลยนะครับเดี๋ยวมีนะครับเหยื่อผสมนะครับสำหรับตกปลาหน้าดินนะครับ เป็นสูตร เขาเรียกว่ามะขวิดนะครับ สำหรับตกปลานิลนะครับปลาตะเพียนนะครับปลายี่สกนวลจันทร์นะครับได้ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆกดติดตามไปเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ สำหรับวิธีทำนะครับขั้นตอนแรกนะครับก็เดี๋ยวผมจะแกะเนื้อมะขวิดก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะไปอย่างรวดเร็วนะครับก็เนื้อมะขวิดนะครับผมก็จะ แกะทุกอย่างเนี่ยนะครับ ใส่ภาชนะตัวนี้นี่เพื่อนเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าตะแกรงครับเอาไว้กรองนะครับผมจะแกะเนื้อเนี่ย ใส่ในนี้นะครับเนื้อมะขวิดนะครับแล้วก็จะยีเนื้อนะครับเพื่อที่จะคัดเมล็ดออกนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนวิธีทำกันเลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับวิธีทำนะครับก็คือเราจะแกะเนื้อมะขวิดนะครับเพื่อนๆแกะเนื้อมะขวิดนะครับใส่ลงไปใน ภาชนะสำหรับ แยกเมล็ดนะครับผมจะใช้ตัวนี้นะครับ แยกเมล็ดออกนะครับเราจะได้ เฉพาะเนื้อมะขวิดล้วนนะครับเพื่อนๆนะครับ เราจะทำแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับถ้ามะขวิดสุกนะครับก็เนื้อเขาจะค่อนข้างละเอียดนะครับ ก็กลิ่นหอมนะครับเพื่อนๆมีกลิ่นหอมเลยนะครับ นี่นะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับนี่นะครับ แกะง่ายครับผม ก็โอเคครับหนึ่งลูกนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำแบบนี้นะครับทีละลูกนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ผมใช้ กะละมังนะครับ <laughs> สำหรับ ผสมเหยื่อนะครับเนี่ยครับผมจะทำแบบนี้นะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับให้เนื้อมะขวิดเขา แยกออกจากเมล็ดนะครับ นี่นะครับเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่นะครับข้างล่างก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะยีๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ จนเสร็จขั้นตอนเตรียมเนื้อมะขวิดทั้งหมดนะครับ ว่าเมล็ดเขาจะเยอะนะครับเราจะไม่ใช้เมล็ดเลยนะครับ นี่นะครับเป็นไงครับ โอ้แจ๋วแล้วครับเพื่อนๆแจ๋วเลยนะครับ อาจจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ ผมจะทำนี้ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆดูสักหนึ่งลูกก่อนนะครับ เวลาเพื่อนๆไปทำตามเนี่ยจะได้มี ขั้นตอนให้ดูนะครับว่า ทำยังไงบ้างนะครับ มันจะง่ายสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ แต่ว่าสำหรับนานะมืออาชีพอยู่แล้วก็อาจจะมีวิธีการหรือว่า อาจจะมีขั้นตอนอื่นๆนะครับ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะทำหัวเชื้อมะขวิดนะครับแล้วก็หา เรียกว่า หามะขวิดเนี่ยไม่ได้นะครับก็ สั่งได้จาก Shopee เลยนะครับเพื่อนๆนะครับก็จะเป็น มีทั้งแบบ แยกเมล็ดไม่แยกเมล็ดนะครับ ก็มีขายนะครับผม แต่ว่าสำหรับผมเนี่ย แม่นะครับมาเสิร์ฟถึงที่นะครับก็ต้องจัดแล้วครับ เพราะว่าจริงๆวิธีการทำหรือขั้นตอนทำเนี่ยไม่ได้ยากนะครับเพียงแต่ว่า ตัวมะขวิดเนี่ยหายากครับ <laughs> ก็โอเคครับเดี๋ยวยาวๆไปครับเพื่อนๆ แป๊บเดียวครับนะจะหมดแล้วครับแป๊บเดียวครับหนึ่งลูกก็จะหมดแล้วครับยีๆไปเรื่อยๆครับตรงนี้ต้อง นะครับใช้เป็นงานฝีมือนิดหนึ่งนะครับ โอ้เป็นไงครับเพื่อนๆนี่นะครับ แจ๋วเลยครับ แจ๋วเลยนะครับ ก็เนี่ยนะครับเพื่อนๆคร่าวๆประมาณนี้นะครับนี่นะครับมันก็จะเหลือ เฉพาะเมล็ดนะครับแล้วก็กากใยนะครับของมะขวิดนะครับก็เท่านี้ก็น่าจะ เพียงพอนะครับสำหรับ1ลูกนะครับนี่นะครับยังมีติดอยู่ที่ข้างใต้อีกนะครับก็ถือว่าปริมาณค่อนข้างโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำแบบรายการนี้นะครับทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราก็ได้เนื้อมะขวิดนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพื่อนๆนะครับก็ผมลอง ชั่งตวงดูแล้วนะครับก็2กิโลพอดีครับผมนะครับ ก็ยังมีเหลืออีกครับก็เดี๋ยวเอาไว้เก็บเป็น ชิปมะขวิดอีกนะครับอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับขั้นตอนถัดไปนะครับก็เดี๋ยวเราใส่ลำเข้าไปเลยนะครับผมผสมกับลำเข้าไปเลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราก็เทลำเข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ ลำที่ใช้ก็5กิโลนะครับต่อมะขวิด2กิโลนะครับผม นะครับก็เดี๋ยวผมจะเทแล้วก็ผสมกันทีเดียวไปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่เยอะนะครับ5กิโลเนี่ยนะครับ พอผสมแล้วเนี่ยเราจะได้ หัวเชื้อมะขวิดนะครับ ค่อนข้างจะเข้มข้นนะครับ ต้องบอกงี้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่อย่างอื่นให้มันเจือจางนะครับ อย่างพวกกากมะพร้าวแยมโรอะไรพวกนี้นะครับ เราไม่ได้ใส่นะครับ เรามีแค่รำกับมะขวิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หัวเชื้อเราจะค่อนข้างเข้มข้นนะครับเพื่อนๆนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ผมจะใส่ นี่นะครับ กากน้ำตาลนะครับ ก็เดี๋ยวใส่กากน้ำตาลลงไปเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆแล้วก็ผสมกันเลยรอบเดียวนะครับ แต่ว่ากากน้ำตาลเนี่ยเดี๋ยวผมจะทยอยใส่นะครับ ค่อยๆทยอยใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตอนที่ผสมก็เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามัน ปริมาณเป็นยังไงบ้างนะครับ ค่อยๆกะเอานะครับ ไม่ได้แบบว่าจะต้อง ชั่งตวงให้เป๊ะนะครับสำหรับกากน้ำตาลนะครับ วิธีทำไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆมี วัตถุดิบก็สามารถที่จะทำได้แล้วนะครับ ก็ใส่ไปก่อนครับเพื่อนๆพอประมาณครับ กะเอาคร่าวๆครับพอประมาณครับ สำหรับหัวเชื้อมะขวิดนะครับ รอบนี้นะครับที่ผมทำเนี่ย เราก็จะได้ประมาณ7 กิโลนะครับ เพราะว่าเรามีรำ5 กิโลนะครับ แล้วก็ มะขวิดเนี่ยอีก2 กิโลนะครับ เพราะนั้นเนี่ยน้ำหนักโดยรวมนี่ประมาณ7 กิโลนะครับ สำหรับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็ นำไปผสมนะครับ ถ้าเราหมักเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็นำไปผสมกับเหยื่อแล้วนะครับ ก็น่าจะ ผสมได้ประมาณสัก20 ครั้งนะครับ ก็ 20 ครั้งนี้ก็ถือว่า โอเคนะครับเพื่อนๆเพราะว่าทำ1ครั้งเนี่ย ผสมเหยื่อได้สัก20 ครั้งเนี่ยก็ ประมาณ 5-6 เดือนนะครับ ถ้าเพื่อนๆออกหมายอาทิตย์ละครั้งนะครับ ก็เดือนหนึ่งก็4 ครั้งครับ4 5 20นะครับ ก็ประมาณ 5-6 เดือนนะครับผม ราวๆนี้นะครับเพื่อนนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มลงมือผสมเลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็ ค่อยๆผสมไปเรื่อยๆนะครับ ให้เหยื่อเข้ากันนะครับ ให้เนื้อมะขวิดนะครับลำนะครับ ค่อยๆรวมกันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ลองดูว่า หมาดๆหรือยังนะครับ แล้วก็อาจจะมีเติมกากน้ำตาลเพิ่มอีกสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆ สำหรับหัวเชื้อมะขวิดนะครับผมจะใช้ส่วนผสมแค่3อย่างนี้นะครับ ก็มะขวิด2กิโลนะครับแล้วก็ ลำ5กิโลนะครับ อันนี้ก็เพียงพอแล้วครับสำหรับหัวเชื้อนะครับเพราะว่า ส่วนผสมอื่นๆเนี่ยผมใส่ไว้ในตัวเหยื่อเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น ขนมปังนะครับเป็นแยมโรนะครับ หรือว่าเป็นพวกกากมะพร้าวอะไรพวกนี้นะครับ ก็ผมจะมีส่วนผสมอยู่ใน ตัวเหยื่ออยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นอีกส่วนประกอบหนึ่งนะครับที่เป็น เขาเรียกว่า เป็นปัจจัยหลักในการเรียกปลานะครับเพราะว่า เขาจะมีกลิ่นนะครับ ช่วยนะครับทำให้ปลามาสนใจนะครับ จริงๆก็ต้องดูองค์ประกอบโดยรวมทั้งหมดนะครับเพื่อนๆมันไม่ได้อยู่ที่หัวเชื้ออย่างเดียวนะครับต้องบอกงี้นะครับต้องลองผิดลองถูกดูนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆผสมไปเรื่อยๆครับผม สำหรับมะขวิดรอบนี้นะครับที่ผมได้มาเนี่ยนะครับก็ ตอนนี้นะครับผมยังมีเหลืออยู่นะครับเพราะว่า มันเยอะครับ <laughs> พอผมแกะเฉพาะเนื้อออกมาแล้วเนี่ยก็คือ ยังเหลือค่อนข้างเยอะนะครับก็เดี๋ยว ผมจะทำเป็น ชิปมะขวิดนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นหัวชิปนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะ ต้องใช้เวลาเนี่ย หมักนะครับก็1 ปีขึ้นนะครับตัวนั้นก็เดี๋ยวผมจะทำเป็นหัวชิปนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาแชร์สูตรให้เพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมจะทำหัวเชื้อก่อนนะครับ หัวเชื้อกับหัวชิปนี่ก็จริงๆอ่ะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าต่างกันที่ ระยะเวลานะครับในการหมักนะครับ ถ้าไม่ถึงปีก็ส่วนมากก็จะเป็นหัวเชื้อครับ นะครับใจร้อนครับก็เอามาใช้งานได้ครับ ก็การใช้งานเนี่ยปริมาณก็จะเยอะกว่าชิปหน่อยนะครับ ชิปเนี่ยใส่นิดเดียวเนี่ยก็โอ้สบายแล้วครับแต่ถ้าเป็นหัวเชื้อเนี่ยก็ ถ้าชิปใส่1กำมือนะครับหัวเชื้อก็ใช้2 ถึง 3กำมือนะครับปริมาณก็แตกต่างกันนะครับ ก็เดี๋ยวทำชิปปีนี้นะครับก็ได้ใช้อีกทีปีหน้า <laughs> นะครับ นี่นะครับโอ้ยเนื้อมะขวิดเยอะเลยครับเนี่ย นะครับ เดี๋ยวค่อยๆคนไปนะครับเพื่อนๆอึ๊บ ค่อยๆผสมไปเรื่อยๆนะครับนี่ยังมีอีกเยอะเลยครับตรงนี้นะครับ หัวเชื้อมะขวิดเนี่ยจริงๆก็มีหลายสูตรมากๆเลยนะครับ ถ้าเราใส่ส่วนผสมเยอะนะครับ ตอนที่เราทำตัวเหยื่อนะครับเราก็ไม่ต้องใส่เยอะครับ ไม่ต้องใส่ส่วนผสมในเหยื่อเยอะนะครับเพราะว่ามันมาอยู่ในหัวเชื้อแล้วนะครับแต่ถ้าเราทำส่วนผสมในหัวเชื้อเนี่ยไม่เยอะนะครับส่วนผสมอื่นๆเนี่ยก็จะไปอยู่ในตัวเหยื่อนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวผมมองว่ามันง่ายต่อการดัดแปลงนะครับ ไม่ว่าบางทีเนี่ยตัวเหยื่อเนี่ยผมจะใส่กล้วยน้ำว้าเข้าไปอย่างนี้หรือว่าใส่เป็น หัวเชื้ออื่นๆหรือว่าเป็นส่วนผสมอื่นๆเข้าไปเนี่ยมันจะสามารถที่จะ ยืดหยุ่นได้นะครับมันจะไม่ถูกบังคับว่า มันจะมีแยมโรจะมีขนมปัง จะมีรำนะครับอยู่ในหัวเชื้อนะครับมันจะไม่ถูกบังคับเป็นแบบนี้นะครับมันสามารถจะยืดหยุ่นได้ครับผมก็เลย ทำเฉพาะในส่วนแค่เป็น หัวเชื้อหลักนะครับมะขวิดกระลำก็พอแล้วนะครับเพื่อนๆ โอเคละนะ ก็เดี๋ยวผมเติมกากน้ำตาลเข้าไปอีกสักเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มผสมเริ่มจะ เข้าที่กันแล้วนะครับก็เดี๋ยวเติมกากน้ำตาลเข้าไปอีกสักนิดนึง จริงๆกากน้ำตาลเนี่ยก็จะอยู่ในพวก น้ำหมักผลไม้อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับผมก็มีทำอยู่ในส่วนของน้ำผึ้งนะครับหมักผลไม้รวมนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับผม วิธีทำค่อนข้างง่ายนะครับ ตอนนี้รำก็จะออก ชื้นๆนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าได้ความชื้นจาก มะขวิดนะครับแล้วก็ กากน้ำตาลนะครับ ในส่วนนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมีมะขวิดเยอะนะครับก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ ใส่ได้เลยนะครับตอนที่เพื่อนๆเอาไปใช้เป็นส่วนผสมเนี่ยเพื่อนๆก็ลดปริมาณส่วนผสมให้น้อยลงนะครับถ้ามีน้อยก็ใช้น้อยมีเยอะก็ใช้เยอะนะครับ ไม่มีอัตราส่วนที่แบบว่าต้องตายตัวนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆใส่มะขวิดเยอะใช่ไหมครับก็ เวลาเราผสมเสร็จเนี่ยก็จะออกเป็นสีดำๆของมะขวิดนะครับตรงนั้นก็ใส่เยอะนะครับ ใส่เยอะแล้วก็เวลาผสมเหยื่อเวลาการใช้งานเนี่ยเขาก็ใช้นิดเดียวนะครับผม แต่ถ้าเรามีน้อยนะครับ แล้วก็ตัวเหยื่อเราเนี่ยมันมีส่วนผสมของมะขวิดอยู่แล้วนะครับแล้วก็มันมีส่วนผสมอื่นๆอยู่แล้วที่มันเรียกปลานะครับตัวนี้มันก็เป็นแค่หัวเชื้อตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยกระตุ้น ช่วยเพิ่มกลิ่นนะครับ ช่วยเพิ่มโอกาสนะครับ ให้ปลาได้กินนะครับ เป็นอีกหนึ่งปัจจัยครับต้องบอกอย่างนี้นะครับ ก็ โอเคครับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นไงครับ ง่ายไหมครับ ค่อนข้างง่ายนะครับ นี่ทับมันตอนนี้ก็จะหนึบๆนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมีตัวมะขวิดแล้วก็ กากน้ำตาลนะครับเขาจะชื้นๆนะครับ ตอนนี้นะครับ คราวนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ จะ หมักทิ้งไว้นะครับ ก็ จริงๆหมักทิ้งไว้นี่ก็จริง ๆ แล้วแต่เราเลยนะครับ1 เดือน2 เดือน3 เดือน5 เดือนแล้วแต่เรานะครับ ก็ อยากใช้เหยื่อแล้วก็เอามาใช้เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่ายิ่งหมักนานนี่ยิ่งดีครับ แต่ถ้าเรารอไม่ได้ใช่ไหมครับ เราก็ใช้ส่วนผสมที่เยอะนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเรารอได้เนี่ยมันอาจจะเหลือแค่1กำมือนะครับผม หัวเชื้อผมมีเยอะนะครับ มี น้ำผึ้งหมักผลไม้นะครับ มี น้ำลูกยอนะครับ แหละแล้วก็มีหัวเชื้อมะขวิดอีกนะครับ ก็เดี๋ยว อีกคลิปต่อไปเนี่ยก็ จะเป็นชิปมะขวิดนะครับ ชิปมะขวิดนี่เดี๋ยวผมจะ หมักทิ้งไว้ยาวเลยนะครับ1 ปีขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อยมาเปิดดูกันนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของสูตรตกปลาหน้าดินนะครับ เป็นสูตรที่ผมลองผิดลองถูกมาค่อนข้างเยอะนะครับ ลองมาเยอะมากนะครับ แล้วก็ อะไรที่เขาว่าดีนะครับ ผมก็ลองใส่ดูนะครับ ก็ปรากฏว่า ปลาเข้านะครับ ปลาเข้าปลากินดีนะครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยว ขอลองเทสอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้า ปลาเข้าดีๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแชร์สูตรให้เพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ยังเทสสูตรอยู่นะครับ โอเคครับเพื่อนๆนะครับ ก็ เรียบร้อยแล้วครับในการผสมนะครับมะขวิดกับรำนะครับ แล้วก็กากน้ำตาลนะครับ ก็แค่นี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะ เก็บลงถังนะครับ สำหรับ ขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็จะ เอานะครับ หัวเชื้อนะครับ ใส่ถุงไว้ก่อนนะครับ ใส่ถุงนะครับ แล้วค่อยเอาไปใส่ในถังอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะปิดปากถุงนะครับ ไม่ให้อากาศเข้านะครับผมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆครับเพื่อนๆนะครับ คือข้อดีเนี่ยที่เราใส่ถุงใสนะครับ เวลาบางทีเราสงสัยเราอยากรู้อยากเห็นอยากดูอะไรเงี้ยเราก็เปิดฝาถังดูได้นะครับ เพราะว่า เรามัดปากถุงเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ได้มีผลนะครับว่า เปิดฝาถังบ่อยๆ แล้วอากาศจะเข้านู่นนี่นั่นนะครับ ก็เป็นข้อดีนะครับ ใส่ถุงใสนะครับ มัดให้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อความมั่นใจเพื่อความชัวร์นะครับ ก็มัดปากถุงให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ซีลนะครับ ฝาถังให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้นะครับ ตาม ระยะเวลานะครับที่เพื่อนๆสะดวกนะครับ แล้วก็ค่อยมาเปิดดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่อย่างผมนะครับใจร้อน เดี๋ยวไม่นานนะครับผมก็เปิดแล้วถุงนี้ <laughs> อาจจะใช้ปริมาณที่เยอะหน่อยไม่เป็นไรครับ ใจร้อนครับใจร้อนนะอย่ากลองนะครับอย่ากลอง นะครับ เพราะว่าตัวหัวเชื้อเนี่ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่จะเป็นส่วนผสมของ เหยื่อนะครับที่ผมทำอยู่นะครับ ผมใส่หัวเชื้อเข้าไปด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับอะไรที่เขาว่าดีนะครับผมก็จัดหมดนะครับ ใส่มันทุกอย่างครับ นี่ ก็เยอะอยู่นะครับเพื่อนๆ7 กิโลนะครับเราใช้แค่ประมาณสัก เขาเรียกว่า3ขีด4ขีด300กรัม400กรัมเนี่ยเราก็จะใช้ได้ถึง20ครั้งนะครับแต่ว่าหมายความว่าเพื่อนๆก็ต้อง หมักให้นานเข้าไปอีกครับ ปล่อยให้เขาอยู่ในถังนานไปอีกครับ นะครับถ้าใจร้อนหน่อยเอาออกมาหน่อยก็ใช้ปริมาณเยอะครับ ถ้าใจเย็นนะครับก็ สบายๆครับ20ครั้งนะครับ5 เดือน6 เดือนนะครับครึ่งปีนะครับสบายๆนะครับ ทำครั้งเดียวใช้ได้ครึ่งปีนะครับ โอ้เยอะเลยครับเพื่อนๆ เต็มถุงเลยครับ สำหรับตอนนี้นะครับเพื่อนๆผมก็ กรอกใส่ถุงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยนะครับ หมดถังแล้วนะครับหมดกะละมังแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะ มัดจุกเจ้าตัวนี้นะครับ ไล่อากาศออกนะครับ นะครับก็ หนังยาง2เส้นแล้วเพื่อนๆ <laughs> กันเหนียวครับ <laughs> กันเหนียวครับเพราะว่าเราหมักไว้นานนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะ ขาดนะครับ แถมอีกเส้นหนึ่งนะครับ ความชัวร์นะครับ หรือว่าหนังยางยุ่ยขาดอะไรเงี้ยก็ยังมีสำรองนะครับ ก็เนี่ยนะครับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะ ยกลงในถังเลยนะครับถังหมัก ก็เนี่ยนะครับถังหมักผมก็เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยเป็นถังสีนะครับ ก็ถังสีธรรมดานะครับ สำหรับเหยื่อ7กิโลนะครับสำหรับหัวเชื้อมะขวิด7กิโลนะครับจะลงถังได้พอดีแล้วเพื่อนๆ <laughs> แจ๋วเลยฮะนะครับ ก็นะครับสำหรับขั้นตอนเนี่ยสำหรับทำหัวเชื้อนะครับมะขวิดนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับก็ ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมมันจนจบนะครับผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้สุดปังด้วยนะครับถังนี้ก็จะหมักทิ้งไว้ ยาวๆไปนะครับถ้าใจร้อนผมก็จะมาแอบใช้บ้างนะครับ <laughs> นะครับก็เอาไว้ติดตามกันใหม่นะครับสำหรับ ชิปมะขวิดนะครับชิปมะขวิดนะครับผม เพื่อนๆท่านไหนยังไม่กดติดตามไว้กดติดตามมาเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ EP นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ